อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว อยู่แล้วครับ นี่ครับ ตัวแรกของเฮาครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับนี่ ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามอยู่นี่นะ ยกเลยครับ นี่ครับ ตัวปลาก็ได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าใส่งามอยู่ครับ โอ้ บ่มีหลุด กินข้าวปานนี้ล่ะ ใสสวยๆ เลยจ้า เดี๋ยวเก็บกันครับ น้อยใหญ่เก็บเบิดครับมื้อนี้นะ นี่ครับตัวปลา กระสูบจุดครับนี่นะครับ น้อยใหญ่เก็บเบิด ได้แต้มแรกแล้ว เดี๋ยวหาแต้มที่สองต่อไปครับทีนี้ นู่นแหละครับ ลอดลงไปข้างล่างทางใต้พุ่นแหละ ทางช่วงพุ่นแหละ